สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะเอาของเล่นมาให้ดูนะผมเนาะ ผมสร้างของเล่นไว้นะครับ วันนี้ก็จะมาแกะกล่องให้ดูแล้วผมนะนี่ยังไม่ได้แกะเลยนะผมนะเพิ่งมาถึงเมื่อกี้เลยครับผมเนาะ ก็มาถ่ายให้ดูครับผมมาแกะกันเลยครับผม สภาพก็ยับเยินหน่อยครับผม ผมว่าข้างในผมพอรู้นะว่ามันคืออะไรนะผม คิดว่านะ เป็นแกะตอนนี้เป็นแค่แกะกันแกะกล่องให้ดูดูนะผมเนาะ ไม่ได้จะมารีวิวอะไรนะครับ เป็นแค่คลิปแค่แกะกล่องเล่นนะผม แกะดูสดๆเลยนะ มาดูนะข้างในจะคืออะไรนะผม อันนี้ราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะผม อ่าตัวแรกคืออะไรครับผม The Bee นะผม The Bee นะ กับ คาบุโตะนะผม คาบุโตะ กับรถของเขานะผมเนาะ ราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผม สามร้อยห้าสิบบาท โอเคผมมาแกะกันเลย แกะดูสดๆเลยนะผมจะไม่ตัดต่ออะไรทั้งนั้นนะผม นี่ เป็นรถงานจีนนะผม ผมซื้อมาสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะ ไม่สามารถกดอะไรได้ทั้งนั้นนะผม แต่สามารถดึงไอ้นี่มาได้เฉยเลยผม ไม่มีลูกเล่นอะไรนะเท่าที่เห็นยังไม่มีอะไรลูกเล่นอะไรนะ เป็นแค่รถอาปากนี้ได้ผม ล้อไม่สามารถติดได้นะ คุณหมอเขาจะหยอดกาวไว้นะผมนะ ประมาณนี้ผม ตัวแรกตัวตัวที่สองครับผม ผมไม่ได้มองกล้องนะขออภัยด้วยนะผมแล้วมันมองไม่ชัด ตัวสองเป็น The Bee นะผม The Bee Sister นะผมเนี่ย เป็นงานระเบิดเกาะนะผม ทั้งหมดนี่แค่สามร้อยนะห้าสิบบาทนะ โอเคใช้ได้ผม ถือว่าโอเคนะดีดี โอเคครับผม ตัวที่สองไป ไอตัวที่สามเออตัวที่สองอะไป ตัวที่สามครับผม อาวุธไม่มีนะผมนะอาวุธไม่มีนะหาฉีกมาเลย โอเคใช้ได้ครับผม ถือว่าตัวนี้ผ่านนะผม ไป มาดูตัวสุดท้ายครับผม เป็นชาซอฟนะผม ฉีกแล้วแหวกครับผมฉีกแล้วแหวก หั่นครับผมหั่นอย่างเดียว อืมผมเป็นชาซอฟเนาะ ไม่มีอาวุธอะไรนะผมเนาะ โอเคใช้ได้นะผม ถือว่าเป็นงานใช้ได้เลยนะ ก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะ มันไม่มีอะไรมากนะ เล่นนะ ก็มีประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวจะมารีวิวแยกที่หลังก็ได้นะผมนะ สามตัวนี้นะ แกะขอให้ดูเฉยๆ วันนี้ก็ขอ จบคลิป ไว้เพียงเท่านี้ครับผมเนาะ กับการแกะกล่องนะผมเนาะ อันนี้ไม่ใช่กล่องสุ่มนะผม อันนี้ผมสั่งซื้อมาเองนะ ไม่ใช่กล่องสุ่มนะผม <laughs> โอเคครับ ไม่ใช่กล่องสุ่มอะไรนะ บ๊ายบาย